สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆหรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ในส่วนของภาพเดือนกันก่อนดีกว่าครับต้องมองในภาพเดือนเนี่ยยังมองอยู่ครับว่า จะยังมีโอกาสนะครับปิดในลักษณะที่ต้องบอกว่าลักษณะของ sideway นะครับหรือปิดในลักษณะของ doji นะครับตามรูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยอ่ะปิดในลักษณะของ doji นะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะกลับมาปิดนะครับบริเวณราคาเปิดนะครับ แถวแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับนี่คือที่คาดว่าจะปิดนะครับสำหรับเดือนนี้นะซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาก็ลงมาอยู่ในโซนลบนะครับหรือโซนแดงอยู่นะครับก็คิดว่าอาจจะยังมีการ sideway กลับขึ้นมานะครับใน time frame เล็กจะเห็นภาพของกรอบ sideway เนี่ยมากขึ้นนะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการ sideway นะครับภาพของสัปดาห์นะครับภาพสัปดาห์ที่แล้วปิดมาในลักษณะที่ต้องบอกว่าทิ้งห่างขึ้นมาเยอะนะครับทิ้งห่างขึ้นมาเยอะเป็นสัญญาณที่ต้องบอกว่าด้วยแนวโน้มนั้นเนี่ยมีความน่าจะเป็นด้วยนะครับที่สัปดาห์นี้เนี่ยจะยืนปิดในแดนบวกได้นะครับจะยังมีโอกาสยืนปิดในแดนบวกได้ตามสัญญาณของแท่งเทียนนะครับ แต่จุดที่ลงมาทดสอบนะครับขออภัยครับ และจุดที่ลงลงมาทดสอบตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นรับระดับเดือนนะครับคือ เอ็ม เอ็น สอง ด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งสัญญาณมาแบบนี้เนี่ยผมจึงค่อนข้างให้นัยยะนะครับให้นัยยะสำคัญว่าจะยังมีโอกาสนะครับมีแรงซื้อในสัปดาห์นี้เนี่ยขึ้นมาปิดในแดนบวกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องติดตามเหมือนกันนะครับว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือไม่ทีนี้ก็ต้องมามองหาแนวรับต่างๆครับจากสัญญาณที่เกิดขึ้นด้วยใน time frame เล็กนะครับมาดูที่ภาพของ day นะครับภาพ day ต้องบอกว่าจริงๆเมื่อวานก็ปิด ลบ นะครับปิดแดงปิดต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่มีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องนะครับซึ่งเช้านี้ก็ลงมาแล้วแหละแต่ทีนี้ด้วยภาพที่เรามองอยู่นะครับด้วยภาพระดับ week เดือนนะครับให้ภาพน้ำหนักไปในทิศทางของการ sideway นะครับชุดนี้แต่ภาพของ day เองก็ยังเป็นเทรนด์ทิศทางของขาลงนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสครับที่จะยัง sideway ก่อนแล้วก็ค่อยไปทุบเอาหลังจากนั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังต้องติดตามอยู่แต่ว่าด้วยเทรนด์ก็ยังเป็นทิศทางการลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาขึ้นไปสูงๆและไม่ได้หลุด ดี หนึ่ง นะครับต้องบอกว่ายังเป็นจังหวะ หาเก็บของฝั่ง short กันได้อยู่นะครับแต่จะต้องไม่ควรเกิน ดี หนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกินมาเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณครับความอ่อนแรงของเทรนด์เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราพูดในระดับเทรนด์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะทะลุ ดี หนึ่ง ไปได้เนี่ยอันนี้จะจะยังต้องระวังนะครับมีโอกาสที่ราคาจะหลุด เอ็ม เอ็น สอง ด้วยนะครับอาจจะเป็นเทรนด์ที่ฟอร์มตัวเองแล้ว ทะลุ เอ็ม เอ็น สอง ก็ได้ นะครับอันนี้ก็จะต้องระวังนะครับอันนี้จะต้องติดตามกันอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูที่ภาพของสี่ชั่วโมงครับสิ่งที่เราติดตามกันเมื่อสักครู่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในภาพของ week เนี่ยเรามองภาพของเป็นเป็น sideway อยู่ซึ่งเรามองเห็นเทรนด์เห็นแนวรับในภาพสั้นก็คือในระดับสี่ชั่วโมงตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราได้ติดตามนะครับการพักตัวที่จะกลับตัวเนี่ยตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง แล้วนะครับแต่ก็ยังปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับนี้ปรับตัวลงต่อเนื่องก็จะมายังเจอรับนะครับรับที่ต้องบอกว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นที่จะถูกรับซื้อมาได้เนี่ยก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บริเวณนี้ที่กำลังทดสอบอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดมีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นนะครับในภาพเล็กนะ อาจจะเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ follow เก็บของเพื่อไปเอากรอบเอาเป้าด้านบนได้ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าถึงกรอบบนจริงๆเนี่ยจะเป็นจุดที่พาทะลุในส่วนของ ดี หนึ่ง กันด้วย นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นฐานใหญ่ ฐานใหม่ ของการปรับตัวขึ้นก็ได้นะครับนั่นหมายความว่า เอ็ม เอ็น สอง ของเราเนี่ยเอาอยู่และจะกลับไปเล่นตามเทรนด์หลักก็คือเทรนด์เดือนก็คือพี่ใหญ่สุดละไปตามพี่ใหญ่สุดซึ่งต้องบอกว่าเทรนด์เดือนยังเป็นทิศทางการขึ้น นะครับซึ่งถ้ามาแบบนั้นฟอร์มในลักษณะนี้ก็คือเป็นการตั้งฐานใหม่นะครับแล้วก็ค่อยไปเบรกกันอีกทีนี่ก็จะเป็นภาพในกรอบที่เรามองเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นยังให้เป็นแนวรับสำคัญนะครับก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับเป็นโซนแนวรับอยู่นะครับยังให้เป็นโซนแนวรับโซนเก็บของที่จะไปเอาเป้าด้านบนได้นะครับเดี๋ยวมาดูในภาพชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพของชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่ามีการตั้งเทรนด์ขึ้นมาบ้างนะครับมีการตั้งเทรนด์มาอยู่บ้างแต่ด้วยในสภาวะที่ต้องบอกว่า sideway เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นเทรนด์ในเทรนด์เล็ก เทรนเล็กแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นเพราะอะไรครับเพราะว่าด้วยด้วยด้วยในช่วงสภาวะ sideway อยู่ๆมันก็นึกจะแหกเทรนมันนึกจะวิ่งเนี่ย มันมันตั้งฟอร์มได้อยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้ไปให้ความสนใจกับเทรนชุดนี้สักเท่าไหร่หรือคือต้องบอกว่า เราได้ดูได้เห็นเทรนแต่ไม่ได้เล่นกับมันนะครับต้องบอกแบบนี้เพราะว่า เทรนเนี่ยระยะมันจะสั้นมากๆนะครับระยะเทรนพวกนี้จะสั้นมากๆแต่เราจะไว้ดูเป็นสัญญาณประกอบในการ follow trend กรณีที่ break กลับขึ้นมานะครับจุดนี้ต้องบอกว่าถ้า break กลับขึ้นมาจุด break จุดเปลี่ยนของราคาที่จะกลับมาเป็นแนวโน้มในทิศทางของการขึ้นอีกครั้งหนึ่งในภาพสั้นเนี่ยต้องบอกว่าให้หลุดหนึ่งแปดสามห้าขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้คือคือการเล่นกับเทรนด์นะครับเพื่อที่เบรกหนึ่งแปดสามห้ามาแล้วเนี่ยอาจจะได้หาเทรนด์ใหม่กันสักเทรนด์หนึ่ง ที่จะเป็นตัวพาขึ้นไปหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดแปดศูนย์ได้นะครับต้องบอกว่ายังให้ภาพนี้ไปก่อนสำหรับช่วงนี้นะครับต้องบอกว่ายังเข้าสู่โซนแนวรับนะครับสำคัญนะตั้งแต่หนึ่งแปดสองศูนย์ถึงหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับตรงนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะจะหาจุดจบตรงไหนได้นะครับเพราะว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยราคาค่อนข้างซึมลงมาครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อยๆซึมลงมาตลอดนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ายังเป็นโซนที่ยังเป็น sideway up นะครับเพราะฉะนั้นราคาอยู่ๆอาจจะดีดขึ้นมาแบบนี้เมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะยังมองเป้าอยู่นะครับสำหรับหนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดแปดศูนย์อ่าอีกจุดหนึ่งถ้าใครที่เอ๊ะไม่รู้ไม่รอแนวรับไม่สู้แนวรับ จะรอ follow trend นะครับอย่างที่ผมบอกตอนนี้จุดเปลี่ยนเทรนด์หนึ่งแปดสามห้านะครับหลุดขึ้นมาได้ก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะ follow กันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบเช้านะครับของเราวันนี้เดี๋ยวยังไงรอบเย็นรอบค่ำเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับวันนี้ช่วงประมาณอ่า สองทุ่มใช่ไหมจะมีเฟดแถลงด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับอ่า เรื่องของ รายงานการเงินช่วงช่วงครึ่งปีนะครับก็รอดูครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ